นี้เรามางาน German Christmas Market นะฮะ อยู่ตรงซอยเกอเต้
งานเนี้ยจัดเฉพาะวันที่ 29 กับ 30 พฤศจิกายนเท่านั้นนะ ซึ่งอยากจะบอกว่าคนมากันเยอะมาก และที่สำคัญก็คือของกินเพียบเลยแม่ไหนๆก็มาแล้วก็พาทุกคนมาทัวร์กันหน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อาหารเยอรมันที่ดังๆเนี่ยก็คือเบียร์กับไส้กรอก ไม่ว่าจะไปเดินที่มุมไหนมันจะเจอร้านขายไส้กรอกตลอดเลยแหละ แต่ก็ยังมีอาหารดังๆอย่างอื่นนะ อย่างเช่นบาร์บีคิว พาย ขนมปัง คุกกี้ก็มี
ของกินเยอะมาก
ไม่ใช่แค่ของกินนะ ของตกแต่งบ้านช่วงคริสต์มาสเขาก็เอามาขายกันด้วย นี่ดูดิไปไหนก็เจอแต่ไส้กรอก ส่วนร้านนี้คือเคบับ เห็นปะบอกแล้วของมันเยอะจริงๆอุ๊ยเราไปเจอ pretzel มาด้วยดูนะกินไหมอ่ะ งั้นมาดูกันต่อเลยว่าเรากับเพื่อนสั่งอะไรมากินบ้าง อ่ะพลาดไม่ได้เลยกับไส้กรอกชิ้นใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำ ส่วนอันนี้จะเป็นพายนะคะ และนี่ Stollen cake อย่าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะ